ขณะนี้ตอนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ แตกแล้วครับ โอ้โหขออนุญาตนะครับขึ้นเรือก่อนนะฮะ
ขอไป ขออนุญาตขึ้นเรือก่อนนะครับ
โอ้โหด้านบนเลยครับ ว้าว สุดยอดอีกแล้วพี่น้องเมืองไทยนะฮะนักท่องเที่ยวก็ถือว่ายืนหนึ่งของโลกตอนนี้นะฮะ ยากที่จะเรียนแบบได้นะฮะ ไทยแลนด์ บรรยากาศก่อนวันปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะฮะเป็นคืน คืนนี้นะครับเป็นคืนวันส่งท้ายปีนะครับ เป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมครับแน่นทุกลำแน่นทุกขบวนนะฮะค่ำคืนนี้จะมีงานเคาน์ดาวน์นะครับแต่ละสถานที่ของเมืองไทย ใหญ่โตอลังการ ตระการตาทุกจุดเลยนะครับบรรยากาศของ พระบรมมหาราชวังนะครับ งามลายพี่น้อง ว้าว
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปท่าเตียน เพื่อไปวัดโพธิ์
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมบ่าวโบ้โซล่าเสียงแคนลาวนะฮะหนุ่มหน้ามนนะครับ
ท่าเตียนเฟอร์รี่ for วัดโพธิ์
โอ้เวทีเวทีกลางน้ำเลยนะครับ เวทีของวัดอรุณราชวราราม งดงามครับวันนี้วัดพระแก้วนะครับ สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวทีคอนเสิร์ต ร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้บ่าวโบก็เก็บภาพบรรยากาศนะฮะช่วงเย็นๆนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้นะฮะอลังการแน่นอนครับ ค่ำคืนนี้นะฮะวิจิตรงดงามทุกพื้นที่เนรมิตเมืองไทยให้งดงาม ฝั่งนั้นก็จะเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ โอ้ สบายดี โอ้โหแน่นทุกรำแน่นทุกขบวนนะฮะ สถานีต่อไปนะครับวัดอรุณราชวรารามค่ำคืนนี้นะฮะจะมีสวดมนต์ข้ามปีนะครับ ท่านใดที่นะครับ ปักจุดนะฮะ ปักหลักนะฮะ เขาดาวนะฮะสถานที่แห่งใดนะฮะ บอกกันเลยว่าแน่นทุกพื้นที่นะครับ
โปรดใช้ความ
ว้าว
Please mind the gap between
สวยงามครับสวยงามนะครับบอกเลยว่านี่คือไทยแลนด์นะครับ นี่คือยืนหนึ่งของเมืองไทยนี่คือ เมืองที่นักท่องเที่ยวมามากที่สุดในโลกนะครับ โอ้โหงดงามมากนะฮะ มุมนี้งดงามมากครับ พระอาทิตย์ทรงกลดนะฮะ โอ้โหคนนะฮะ เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับไม่แตกให้รู้ไปนะครับเมืองไทยว้าว โอ้โห คือนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับวัดอรุณราชวราราม เรือทุกลำนะฮะเรือทุกขบวน อ๋อ สุดยอดขนาดไหนสุดยอดไทยแลนด์ ให้พี่น้องเห็นกันชัดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ลงล่างลงล่างเต็ม
ว้าว วัดอรุณราชวรารามนะครับเป็นสถานที่ที่ สื่อดังของต่างชาตินะฮะจัดให้เป็นหนึ่งนะฮะในสถานที่ที่ผู้คนอยากมาเขาดาวมากที่สุดในโลกเลยนะครับ โอ้ ว้าว งดงามมาก
มืดไปแล้ว
งดงามมากครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้เลยครับ สะพานพุทธนะฮะ หรือว่าสะพานพระปกเกล้า เป็นจุดชมวิวที่บอกได้เลยว่าวิวงามนะฮะวิวสวยหลักล้านเลยนะครับ คืนนี้จะฮะจะเห็นพลุสวยงาม สะพานพุทธนะฮะ ว้าว โอ้ ด้านบนก็จะมีสวนลอยฟ้านะครับ
ต่อไป ไอคอนสยาม
ส่วนตัวแล้วก็สัมผัสได้นะฮะท่านผู้ชมครับถึงความมีเสน่ห์ของเมืองไทย มาแล้วก็อยากจะมาอีกนะฮะ คนไทยมีน้ำใจ หลงไหลนะฮะมาเยือน บอกเล่าบอกเล่ากันแล้วบอกต่อ
Icon Siam Shuttle Boat and B T S Gold Line.
ค่ำคืนนี้อลังการแน่นอนครับไอคอนสยาม เขาดาวไอคอนสยามนะครับจะมีเวทีนะคอนเสิร์ตนะครับ สวัสดีทักทายทุกท่านด้วยนะครับ โอ้โห
มาถามเขาดูซื้อตั๋วต่อได้
ไอคอนสยาม standby ท้ายเรือเลยจ้าไอคอนสยาม ไปไหนครับ
ว้าว
ไปที่เดิมวัดอรุณ
ยังครับยังครับ ไอคอนสยามลงได้เลยจ้า
ไปสุริยะที่ไหนครับ
ไปวัดเสียครับเอเจทีครับผม
โอเคครับแล้วซื้อต่อมาเลยนะครับ
ครับ
ไปสุริยะแล้วค่อย
ไอคอนสยามลงเรือลงมาได้เลยจ้าไอคอนสยาม
นี่คือนะฮะ ห้างดังเลยนะครับนะฮะเป็นลานที่จะมีการเคาน์ดาวน์ ค่ำคืนปีใหม่ โอ้โห คนเยอะมากเลยนะครับ ไอคอนสยามก่อนวันปีใหม่ ยิ่งใหญ่เลยนะครับยิ่งใหญ่เลยนะครับ โอ้ อลังการแน่นอนค่ำคืนนี้นะฮะ โอ้โห คนเยอะมาก บอกกันเลยว่าสุดยิ่งใหญ่แน่นอนครับค่ำคืนนี้ คนเยอะมากเลยนะครับ สุดยอดครับสุดยอดเมืองไทย
ของอินไซด์เข้าด้านในเลยครับ เข้าด้านในเลย สาทรเพียครับสาทรเพีย สาทรพีเอสสกายเทน
Next pier สาทร
ฝั่งด้านหน้าบาโบจะเป็นนะฮะสะพานตากสินนะครับ
Icon Siam Shuttle Boat and B T S Blue Line. สาทร สาทร สำหรับผู้โดยสาร
จุดนี้นะฮะจะมีการ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้าย
เขาดาวนะฮะชมพลุที่สวยงามยาม
สาทร
กลางคืนนี้คืนนี้นะจะมีนับถอยหลังนะ
Please stand by at the end.
จุดนี้เป็นจุดที่เห็นพลุเนี่ยสวยงามนะฝั่งไอคอนสยาม
Please mind the gap between the boat and the pier.
ว้า ว
สัมภาระก่อนขึ้นจากเรือด้วย Next pier, Asiatique. This is the end of Chao Phraya Tourist Boat. Please find your personal belongings.
ทุกท่านครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับการได้มานั่งเรือนะฮะ ชมวิวที่ตระการตาบนหน้าน้ำเจ้าพระยานะฮะ สองฝั่งธนและฝั่งพระนครนะฮะ แม่น้ำเจ้าพระยาก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะฮะ ของกรุงเทพมหานครนะฮะนอกจาก จะเป็นแหล่งน้ำที่ หล่อเลี้ยงนะฮะเส้นเลือดใหญ่ของชาวเกษตรกรนะฮะ จุดนี้ครับก็คือแลนด์มาร์กอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะฮะของ เวทีเขาดาวสุดยิ่งใหญ่ตระการตานะฮะ เอเชียทิก โอ้โห งดงามครับงดงาม บอกเลยว่าสวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ ขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะฮะในการเขาดาวค่ำคืนนี้ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับท่านผู้ชมครับ ชิงช้าสวรรค์ที่ อลังการมาก สุดยอดจริงสุดยอดมากเลยครับ โอ้โห ดนตรีก็ถือว่านะฮะ ครบครันค่ำคืนนี้ สุดยอดจริงสุดยอดจริงโอ้คนเยอะมากเลยครับเอเชียทิก คนเยอะมาก ว้าว งามหลายพี่น้องงามหลาย เป็นภาพที่ตระการตามากเลยนะครับ ตั้งแต่การลงเรือนะฮะจาก ท่าเรือท่าช้าง โอ้ สุดๆเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้มุมนี้ก็สวยงามนะครับท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะวิวหนึ่งนะครับที่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับนะฮะ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับ เยอะมากเยอะสุดๆเลยนะครับพี่น้องเอ๋ย โอ้โหตราการตาครับ ท่าเรือเอเชียทิกจุดนี้บอกเลยว่าสวยงาม ค่ำคืนเขาดาวคืนนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่ อลังการแน่นอน บ่าวโบเองก็จะลงที่ท่าเรือนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็จะขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวโบ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของบ่าวโบนะครับ อย่าลืมสนับสนุนบ่าวโบด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ